ชมพู ฟรุตตี้เปิดตัว คลาสรูม ทาเลนต์ ความร่วมมือครั้งสำคัญภายใต้แนวคิด The Talent Synergy บริษัท คลาสรูม ทาเลนต์ จำกัดเปิดความร่วมมือครั้งสำคัญภายใต้แนวคิด The Talent Synergy พร้อมผนึกกำลังความร่วมมือกับบริษัท Transformation Film จำกัด คว้าลิขสิทธิ์มังงะ บี แอล Boy Love ชื่อดังจากญี่ปุ่น จีวอง Synergy ในส่วนผู้ดูแลการผลิตคอนเทนต์ นำความเชี่ยวชาญด้านการสร้างสรรค์ภาพยนตร์ และซีรีส์มาขับเคลื่อนให้เป็น New Content ระดับเอเชียและบริษัท เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตจำกัด มหาชน พร้อมเปิดตัว talent กลุ่มแรกที่มีความสามารถหลากหลายที่พร้อมแสดงศักยภาพในทุกด้านของวงการ นายสุทธิพงษ์วัฒนจัง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท คลาสรูม ทาเลนต์ จำกัดกล่าวว่า คลาสรูมเราเป็นบริษัทที่พร้อมผนึกกำลังความร่วมมือ Synergy ในทุก mission กับทุกพันธมิตรธุรกิจซึ่งความร่วมมือครั้งสำคัญนี้ประกอบด้วย บริษัท Transformation Film จำกัดภายใต้การดูแลของคุณสง่าฉัตรชัยรุ่งเรือง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสตูดิโอผลิตภาพยนตร์ครบวงจรชั้นนำของประเทศไทย ที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยอย่างต่อเนื่อง มากว่าทศวรรษทั้งในเรื่องของการผลิตภาพยนตร์คุณภาพสูง สนับสนุนผู้สร้างรุ่นใหม่ๆ และการส่งเสริมภาพลักษณ์ของภาพยนตร์ไทยสู่ตลาดโลก ซึ่งจะมา synergy กับ Classroom ในส่วนของการดูแลผลิตคอนเทนต์ที่ได้มาตรฐานให้กับโปรเจกต์ A-Class และจีวองซีรีส์ไทยแลนด์เพื่อให้เกิด New Content ในระดับเอเชีย บริษัทออฟออฟประเทศญี่ปุ่น เจ้าของลิขสิทธิ์มังงะจีวองซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทั้งในญี่ปุ่นและทั่วโลก มีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่น โดยเฉพาะในกลุ่มผู้อ่านที่สนใจเรื่องราวแนว บี แอล Boy Love ซึ่งเรามีข้อมูลว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในผู้นำการผลิตสื่อ บี แอล ของเอเชียและเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ มีอัตราการเติบโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสี่ มูลค่าตลาดรวม สามพัน ล้านบาท จึงเห็นโอกาสที่จะสร้างให้เกิดจีวองซีรีส์ไทยแลนด์เป็นครั้งแรกโดยมีแผนจะ on air ในช่วงสล็อตเวลาที่ถูกจับตาที่สุดทางสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มระดับโลก บริษัท เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตจำกัด มหาชน เป็น International Brand และเป็นธุรกิจประกันชีวิตที่มีมุมมองที่แตกต่าง ที่เข้าร่วมกับโครงการในครั้งนี้ในฐานะ Exclusive Title Partnership จึงทำให้เกิด Synergy ที่ส่งผลขยายตัวในการรับรู้ของโปรเจกต์นี้ไปได้ถึงระดับภูมิภาคก่อให้เกิด value ที่เป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่าย นายสุทธิพงศ์กล่าวต่อไปว่าหัวใจของ คลาสรูม ทาเลนต์ จริงๆนั้นเราให้ความสำคัญกับ Talent Synergy คือการสร้าง Talent Generation ใหม่ ให้เขาได้แสดงศักยภาพแบบ multi-talent ภายใต้วิธีคิดที่ว่าทุกที่คือห้องเรียน ทุกคนสามารถเรียนรู้จากทุกหนทุกแห่ง แม้กระทั่ง ในบ้านก็เป็นห้องเรียนจึงไม่ใช่การปั้นศิลปินแบบที่ผ่านมา แต่เป็นการดึงศักยภาพและเสริมทักษะที่เหนือชั้น โดย segment ที่ Classroom ให้ความสำคัญคือซีรีส์เพลงภาพยนตร์และ Talent Management Actor Influencer Presenter Brand Ambassador ด้วยความร่วมมือในครั้งนี้เรามั่นใจว่าจะสามารถสร้างผลลัพธ์ที่มีคุณค่าสำหรับทุกฝ่ายและเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจของเราในระยะยาว และเราหวังว่าจะได้ร่วมเดินทางไปกับพาร์ทเนอร์ใหม่ๆ ในการสร้างอนาคตที่เติบโตและยั่งยืน เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Enjoy Classroom การจัดงานครั้งนี้ได้รับ ความร่วมมือจาก One Ultra Screens โรงภาพยนตร์ระดับ ultra luxury ภายใต้แนวคิด Exclusive Cinema Club สำหรับคนรักหนังยุคดิจิทัล